เรื่องของอนุบาลปัตตานีในวงการข้าราชการครูผมมั่นใจว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องรู้เรื่องนี้ และเมื่อรู้เรื่องนี้เอาสิครับไม่มีใครรับได้ที่ไปรังแกที่ไปขับไล่ เห็นไหมครับนี่คือธาตุแท้ที่มันทำลายตัวเอง และห้ามมันไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันมั่นใจในตัวเอง ดูเรื่องที่สามครับท่านผู้ชม นายอำเภอรือเสาะนายอำเภอวิชาญ เป็นนายอำเภอน้ำดีเป็นคนนราธิวาส ก่อนเป็นนายอำเภอก็ทำงานฝ่ายข่าวกรองของชายแดนใต้รู้ตื้นลึกหนาบาง แล้วเมื่อรับราชการเป็นนายอำเภอ ก็อยู่เป็นนายอำเภอในชายแดนใต้อยู่หลายหลายปี และมันไปตั้งข้อหาว่านายอำเภอเนี่ยดูหมิ่นศาสนาอิสลามเป็นไปได้หรือครับท่านผู้ชม นายอำเภอเกิดนราธิวาสเคยทำงานชายแดนใต้มีเหรอครับจะดูหมิ่นศาสนาอิสลาม ข้อหาที่สองเจ้าชู้เรื่องเจ้าชู้อย่ามาพูดกันชายแดนใต้ไอ้พวกสสมุสลิมนี่มีเมียน้อยเป็นสิบคน ลวนลามแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงคือแพะ แต่งงานกับเด็กอายุเก้าขวบสิบขวบแล้วไปกล่าวหานายอำเภอว่าเจ้าชู้ไม่เคยดูหน้าตัวเองเลยเพราะฉะนั้นนี่คือการกล่าวหาอีกหลายๆข้อสุดท้ายพอกรมการปกครองสอบสวนไม่มีมูลครับ เป็นการโจมตีทางโซเชียล เขาคืนตำแหน่งให้แต่เขาก็เกรงใจไม่ต้องกลับไปรือสอแล้วให้ไปรับตำแหน่งนายอำเภอที่อำเภอสุไหงปาดีก็จังหวัดนราธิวาสปรากฏว่านายอารีเพ็ญออกมาปลุกปั่นกระแสนี่ฮะท่าแท้เผยออกมาเต็มที่เลยแสดงบารมีแสดงอิทธิพลเต็มที่ปลุกปั่นกระแสทั้งในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลเต็มที่ครับสุดท้ายกรมการปกครองคงจะบวกลบคูณหารแล้วเห็นแก่ความปลอดภัยของนายอำเภอ ออกคำสั่งย้ายไปอยู่ที่อำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่นึกถึงใจนายอำเภอไหมครับ อำเภอบางขันเป็นอำเภอเล็กๆก็เหมือนกับเป็นการยอมให้กับอิทธิพลของฝ่ายมุสลิม แต่เรื่องนี้ จะสรุปอย่างไรนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ผลที่เกิดขึ้นแล้วคือผมถามว่านายอำเภอวิชาญเนี่ย ท่านก็ต้องมีกลุ่มไลน์ที่เป็นเพื่อนนายอำเภอทั่วประเทศ ท่านก็มีกลุ่มไลน์ที่เป็นปลัดอำเภอทั่วประเทศรองผู้ว่าผู้ว่าคือระดับผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้บังคับบัญชาที่เป็นข้าราชการปกครองทั่วประเทศข้าราชการเหล่านั้นคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ มีใครจะโทษนายอำเภอวิชาญไหมว่า ไปเจ้าชู้ทำไมไปดูหมิ่นอิสลามทำไม ไม่มีหรอกครับเพราะเขารู้ว่าคนเป็นนายอำเภอ มันต้องคิดหน้าคิดหลังอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็คิดเหมือนกันว่านี่คืออิทธิพล ของพวกบิ๊กมุสลิม ก็เป็นการรังแกข้าราชการชาวพุทธในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนใต้แล้วความรู้สึกของผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้บังคับบัญชาของนายอำเภอวิชาญจะรู้สึกอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ครับท่านผู้ชม เหม็นสิครับเขาก็เหม็นเขาก็ดูท่าแท้ของไอ้พวกกบฏมุสลิมว่ามันรังแกมันเหิมเกริม เพราะฉะนั้นข้าราชการครู ที่เกิดจากโรงเรียนอนุบาลปัตตานีข้าราชการฝ่ายปกครองที่เกิดจาก นายอำเภอรือเสาะนายอำเภอวิชาญเนี่ยก็ตื่นตัวและรับไม่ได้กับพฤติกรรมของบิ๊กมุสลิมหรือพวกกบฏมุสลิมเหล่านี้ เป็นไงครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมเห็นภาพไหมครับว่าเมื่อมันเผยธาตุแท้ตั้งแต่เยาวชนเปอร์มูดอเผยธาตุแท้ตั้งแต่การขับไล่กลั่นแกล้งลงผอ.โรงเรียนอนุบาลปัตตานีเผยธาตุแท้เกี่ยวกับการกลั่นแกล้งขับไล่ในอำเภอรือเสาะ เป็นไงครับ คนไทยข้าราชการไทยข้าราชการฝ่ายปกครองเห็นธาตุแท้ของพวกกบฏมุสลิมแล้วรู้สึกอย่างไร